เย้ถึงแล้วเว้ย ถึงแล้วครับ
ก็บ้าน
ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ
อิ่มก็มี
สวัสดีครับและนี่ก็อยู่กับรายการ
สะเอือกค่ะรายการที่จะทำให้แขกรับเชิญของเราสะอึก
ครับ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  อยู่กับผมนะเคียวฮารุฮิและ
นัดค่ะเรียกปีก็ได้นะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะเป็นคนแน่นอนนะฮะและเธอเป็นสาวนัก cast เกมที่ฮอตมากๆนะฮะคนหนึ่งเลยนะขอเชิญพบกับเธอเลยครับเย้
ค่ะเตียงหักอีบ้า
มานั่งเลยครับนั่งเลย อ่ะ
โอเค
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะมาถามคำถามแรกเลยดีกว่านะฮะพี่แป้งชื่ออะไรครับ
อือหือ อ้าว <laughs>
เอาอีนี่ออกไปจากเฟรมได้ไหม
ชื่อแป้งสิครับ
อ๋อแนะนำตัวแบบเต็ม
โอเคค่ะ ชื่อแป้งนะคะ ทำ channel ชื่อว่า zbing จุด
เอากูอ่านสบิงมาตลอดเลยอะ
จริงๆมันคือ
สบิงจุด
สบิงอะ
zbing นะเว้ย
โอ้ไม่แนวเลย
เออ
ที่มาของชื่อคืออะไร
มันมาจากคำว่าสะบัดสะบิ้งแต่ว่าเราตัดคำไง เออ ประมาณนั้น
อ๋อครับ
ใช่
สะบัดให้ดูดิ
เอาดีๆและคำถาม basic เลย
โอเค
ว่าทำไมถึงอยากทำ Channel Cast Game
เอาจริงๆว่าตอนแรกเนี่ยแป้งว่าอยากจะทำอย่างอื่นแต่ว่าคือจริงๆเป็นคนชอบเล่นเกมใช่ไหมก็เลยคิดว่า เออเห็นของฝรั่งเขาทำเราก็เลยอยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วถ้าเกิดมังคุดทำอ่ะ
อืมก็อยากเป็นทุเรียนทุย บ้า
อ่ะ ต่อคำถามที่สอง
ฮะ
คิดว่าแบบคนมาติดตามเราเนี่ยเพราะหน้าตาหรือว่าผลงานเราจริงๆเพราะหน้าตาเราดีมาก
เอางั้นเลย
แบบฮอตมากมั่น
อ่า จริงๆมันก็มีหลายหลายประเภทนะคนที่เข้ามาดูอะไรเงี้ยบางทีเขาก็อยากดู ใน channel แป้งเนี่ยจะมีหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแบบ cast เกมไปด้วยหรือว่าจะแบบ ร้องเพลงด้วยอาจจะมีแบบเล่นเกมผีแล้วอาจจะกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายคนอะถ้าจะพูดว่าเข้ามาดูเพราะหน้าตาหรือว่าอะไรก็มีส่วนนะหน้าตาก็นิดนึง
อ๋ออาจจะมี
สวยปะ
อาจจะมีบางคนแบบ
ควบคู่
นิดนึง
ชอบอะไรเงี้ยสวยเลิศ
แหม ฉันจะโดนด่าไหมเนี่ย
ไหนโฆษณาโดบโฆษณาโดบ
โอ้โห หูไม่ได้แล้วผมแตกไป
บ้า
หักเงินเดือน
น่าเกลียด
ตัดค่าตัว
ครับผมคำถามต่อไปเลยคุณปิกาจูนะครับผม
อ่ะ โอเคเห็นหน้าเด็กแบบนี้หน้าเด็กนะพูดจริงๆเราพูดจริงๆจากใจอายุเท่าไหร่
อ่ะ
<laughs> อายุเท่าไหร่
อายุอ่ะมันเป็นตัวเลขใช่ไหม
ก็คือตัวเลขที่เราอยากรู้เราจะถาม ตอบเรามา
แปดสิบ 80ได้แล้วหน้าอย่างนี้
อายุเท่าไหร่ตอบ
โอเคอายุ24ปีค่ะ
240โอเคค่ะ
อีบ้า
เยอะเยอะ
ดูนะ cast เกมหญิงคนนี้ของเรานะคะตัวเขาเล็กเล็กมาก
แต่เหี่ยวแล้ว
เล็กมาก แขนนางเล็กมากน้ำหนักเท่าไหร่
โอ้น้ำหนักเหรอ40
เฮ้ยหมู
จริงน้ำหนัก40จริงๆจริงเพราะว่าถ้าเทียบกับความสูงแล้วเนี่ยมันก็
เฮ้ยจริงอะ
balance กันนะ
สูงเท่าไหร่
สูง
โอเคมัน balance กันสูงเท่าไหร่
คือจริงๆอ่ะ ความสูงเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ใช่รายการนี้เนี่ยจะไม่บอกเพราะว่าจะบอกคนอื่นว่าสูง160มาโดยตลอดแต่ว่าจริงๆอ่ะสูง158
เฮ้ยทำไมเตี้ยวิ่ง
ไอ้บ้า
เฮ้ยเขาขอโทษสูงก็ได้สูงก็ได้สูงก็ได้
เขาเรียกว่าตัวเล็ก
ตัวเล็กน่า
อืม
อืม
รัก
ตัวเล็กน่ารักกุ๊กกิ๊งมุงมิง
ทุกส่วน
เล็กมาก
ไอ้บ้า มันมีก็มีส่วนที่ใหญ่โตอยู่
อ่า
เออส่วนไหน
ส่วนไหน
ตา
แกรายการเราเจาะ
ไหนไหนไหนทำตาโต
ตาตา
ไหนทำตาโต ขอตาเหล่ที
อีบ้าเหรอแกจะบ้าเหรอแกจะ
โอเคโอเค อ่ะ
โอเค
เราเห็นแล้วว่า นัก cast เกมของเราคนนี้หน้าตาดีมากๆแล้วหน้าตาดีๆแบบนี้มีคนจีบไหม
รายการนี้นี่ถาม
มีคนจีบไหม
เดี๋ยวนะรายการนี้นี่ถามอะไรเนี่ย
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ไม่เกี่ยวกับ cast โก
สะเอือกไงสะเอือกเสือกอะเสือกเสือกเรื่องคนอื่นเขาอ่ะอ่ะ
cast เกม ก็มีบ้างแต่ว่าคือแบบ มีแฟนแล้ว
อืม
อะไรงี้ก็
แป้งจะไม่ยุ่ง
ไม่จะไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน <laughs> แกก็อย่ามายุ่งเรื่องฉันโอเคเออละเล่นละเล่นละเล่น
โอเคนะมีแฟนแล้วมีแฟนแล้วห้ามห้ามอ่ะ
อ่าจ้ะ
อ่ะคำถามต่อไปค่ะ
ก็หนุ่มๆหนุ่มๆคงใจสลายนะฮะผมเห็นคอมเมนต์ใน YouTube นะว่าแบบอู้มีแฟนแล้วเสียนะ
อะไรจะขนาดนั้น
ดราม่าชีวิตกันเลยทีเดียวนะตอนเนี้ยอ่ะอยากรู้ cast เกมอยู่แล้วมีงานอื่นทำไหมทำอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
อืตอนนี้ก็ cast เกมแล้วก็จะมีงานที่บ้าน
อืม
ที่บ้านก็จะทำเป็นโรงพิมพ์
กวาดบ้าน
ถูบ้าน ล้างห้องน้ำเช็ดถู
อ่า
ก็ที่บ้านก็เป็นโรงพิมพ์ค่ะก็มีช่วยงานที่บ้านบ้างแล้วก็อาจจะแบบถ้าจริงๆก็คืออาจจะมีบทบาทใน
อืม
YouTube เยอะหน่อยเพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็ขี้เกียจ
อืม อ๋อ
นางโชว์ด้านมืดตัวเองแล้ว
ทำ YouTube สบายกว่า
เออประมาณนั้นค่ะ
อืม
อ
อืมื
ม
ฟ้าร้องพรำ
รายได้เป็นไงเยอะไหม
พวกนี้นี่นะ
<laughs>
ก็ไม่เยอะตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ รายได้ก็ปกติ คนทำงานออฟฟิศ
อืม อ๋อธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
ธรรมดาเบเบสิกสิก
เออเบเบ
แยกคำทำไมวะ
อ่า
เป๋
<laughs> อ่ะคำถามต่อไปเลยแล้วกัน คืออยู่ในวงการ cast เกมมาเนี่ย
อืม
กี่นานยัง
อืมตั้งแต่เดือนเมษา
อืมเดือนเมษาสงกรานต์เลยสาดน้ำ
ใช่ประมาณสงกรานต์ถ้าตอนนี้ก็น่าจะประมาณ7-8
แคสไปสาดไป
เดือนแล้วมั้งประมาณนั้น
อ๋อแล้ว
ฉันก็นับเดือนไม่เป็นด้วยดิเดือนนับไงวะ
ให้ตายเถอะ
<laughs> อ่าอยู่มานานแล้วไม่ชอบอะไรในวงการนี้หรือไม่ชอบอะไรก็ได้
มีไหมมีไหม
มีนะ
อืม
จริงๆจะบอกว่าไม่ชอบ เหมือนยังไงอ่ะ มันชอบมีคนมาป่วนอ่ะ
อืม
อืบางทีแบบใน อย่างที่ปัจจุบันเนี่ยที่เห็นเมื่อไม่นานมาเนี้ยคือแบบมีเด็กคนนึงแบบประมาณว่าเหมือนแบบ เรา มันเป็นความจริงที่แบบทำไมอ่ะฉันทำอะไรผิดอ่ะนี่ดราม่านะเนี่ย
เฮ้ยเด็กเด็กเหอะ
คือ
อืม
สาหร่ายเยอะนะวงการนี้
คือไม่เข้าใจคือประมาณว่าเราซื้อเกมมาเพื่อที่จะ cast เกมแล้วก็เพื่อที่จะเล่นเองใช่ไหมแต่กลับมาโดนด่าว่าแบบเฮ้ยเราซื้อเกมมาเพราะว่าเราอวดว่าเรารวยเราอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่า อ๋อ
อะไรคือมันไม่ใช่ว่าเอาเราเป็นนัก cast เกมใช่ปะ
อืม
แม่เราซื้อเกมเราจะไปซื้อสาหร่ายมาเล่นมากินเหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
เออ
<laughs> เออ
แล้วถ้าเกิดไม่ซื้อแล้วเขาจะทำยังไง
อวดจริงนะพี่
อ่าใช่
เออเขาจะทำเกมออกมาได้ยังไงอะไม่สนับสนุน
ใช่ บางทีแบบ
อืม
ก็เหมือนแบบไม่ค่อยเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าโกรธไหมก็ไม่ได้โกรธมากอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะอ่า
อืม อ๋อแต่แบบตรรกะมันเกินไป
อ่าใช่บางทีมันก็เกินไปนิดนึงอืม
ตัวเองถ่ายอะไรลงก็ได้แต่คนอื่นถ่ายหมั่นไส้
เออใช
อะไรเงี้ย่อืม
อืมดราม่านั่นน่ะ
ครับผมอ่ะ
อืม
ด้านมืด
โอเค
อ่ะ
อ่ะเขาถาม
อืม
แล้วคิดยังไงกับเด็กๆเกรียน
อ๋อ
ที่มาละลานเธอคิดยังไง
กี่ประเภทโดนมา
อ๋ออืมก็
น้องๆเหอะสาหร่ายทั้งหลาย อีเด็กเท่าแก่น้อย
<laughs> เด็กเท่าแก่น้อยเออคำนี้นี่เด็ดนะเนี่ย
โอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง
<laughs>
จริงๆแล้วมันก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้โกรธอะไรใช่ไหมแต่ว่าคือ
อืม
มันก็บางทีเล่นก็มี limit นิดนึงนะแบบ นะพวกแก <laughs> ไม่ใช่ <laughs> คือบางทีอ่ะเด็กๆอ่ะเล่นเราก็เข้าใจว่าเขาก็ยังเด็กอยู่เขาอาจจะยังไม่ค่อยบรรลุนิติภาวะใช่ไหมแต่ว่าบางทีแบบ
อืมยังคิดไม่เป็น
แต่ว่า
มันก็เยอะไปปะ
บางทีเขามาพูดอะไรแบบไม่ให้เกียรติเราอย่างเงี้ยเออมันก็มีบางคนอย่างยกตัวอย่างเลยบางคนที่แบบเหมือนกับว่า
อืม
พี่ผมไปผมไปบ้านพี่ได้เปล่าผมไปแบบ ผมขอไลน์ได้เปล่าผมขอเบอร์ได้เปล่าอะไรเงี้ยแบบคือ ก็ นะ
น้องคะน้องเข้าใจ
เยอะไป
<laughs> เออ
คำว่า private ไหม
นิดนึงก็
เออ
อืม
แต่จริงๆก็โอเคค่ะถ้าน้องๆที่ดีก็พี่ก็โอเคตอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่บางคนแบบถ้าสมมติว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พูดไม่ออกเลย
เออ
เออผมนี่อึ้งไปเลย
ไอ เออรายการนี้มันก็สะอึกนะเนี่ย
อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
มันก็สะอึกนะเนี่ย
ไม่เอาน้ำไหมครับเอาน้ำไหม
ไม่เป็นไรก็ตามนั้นแหละก็ประมาณว่าเออเล่นก็ได้มี limit พี่ก็เล่นด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่า
อืม
นิดนึงลามปามนิดนึงก็อาจจะเงียบไม่ตอบอะไรอย่างงี้
อืม
ประมาณนั้น
เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงการใส่ feeling ลงไป
เลี่ยง เลี่ยงกันดราม่า
แน่
อืม
แล้ว หน้าตาสวยย้ำย้ำอีกทีหนึ่งว่าหน้าตาดีมาก
โอ้โหตายละเอา20 มาคนละ20ปะ
เฮ้ย น้อยว่ะถอนคำพูดแล้วแม่ง20ถอน
แต่พิธีกรสวยกว่า พิธีกรสวยกว่า
เงียบเงียบเงียบไปชมหลังไมค์เถอะ
แง่
<laughs>
<laughs> แล้วเคยโดนด่าแบบ เคยโดนแบบว่าแบบเออเนี่ยแม่งดังเพราะหน้าตาอะไรเงี้ยถ้าโดนว่าแบบนี้รู้สึกยังไงเคยโดนไหมเคยมีบ้างไหม
อีหนังคนหน้าตาแหมคิดว่าดีนะเหรอแค
ก็มี
เงียบไปเหอะหน้ากากยังไม่ถอดเลย
สเกมก็ไม่เก่ง
แกจะแกจะอะไรกับฉันมากมายฮะนางฮารุฮีฮี
ขอโทษครับขอโทษ อย่าพูดผิดนะ
อ่าอ่า
ก็ เคยโดนไหมก็เคยโดนแต่ว่าคือเหมือน มันก็นะ <laughs> มีคนชอบมันก็ต้องมีคนเกลียดใช่ไหมล่ะ
อ่า
มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วบางทีแบบบางคนจำหมันไส้หรือว่าจะอะไรก็แต่จริงๆอ่ะพี่ว่าแบบมัน
อืม
ก็ไม่ได้แบบดีมากอ่ะเข้าใจป่ะมันก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นแต่ว่าแบบ
อืม
นะ
เออนะด้วยนะ
เฮ้ยมันเป็นคำถามที่แบบเข้าใจไหมว่าไม่ได้คิดกันมาก่อนไงไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรแล้วมาเจอจริงๆฉันก็จุกเป็นนะเฮ้ย
อืม
สะอึกแล้วสะอึกแล้ว
เอออะไรก็อย่างว่าแหละมันมีคนชอบมันก็ต้องมีคนเกลียดก็มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของสังคม
คือกิน
อื
นะ
ม
สังคม
ก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอก
อืม
โอเค แล้วที่เคยเล่นเกมมาเนี่ย cast มามีเกมไหนที่แบบชอบที่สุดไหมแบบแม่ง peak สุดใน channel แล้ว
ไอ้จริงๆอ่ะชอบเกมไอ้นี่ Real Horror Story เคยดูไหมไอ้ที่อ่า
อืม อีกกดกดแล้วผีมานะ
ที่มันกดกดแล้วผีมา
โอเค
คน
ค่ะ อ่า โอ้ยฉันจะต้องควานไส้เธออีกนานไหมแมรี่ อืม มีเทียนก็จัดว่ากลัวแล้วนะตอนนี้ ไร้แสง ขอโทษนะคะเมื่อกี้มองไม่ทันนะไม่เห็นนะไม่กลัวนะ อะไร มันเป็นเกมเกมแรกๆที่เล่นแล้วก็มันเป็นเกมที่เหมือนเราไปเจอของฝรั่งเล่นมาอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันน่าเล่นจังเลยอ่ะแล้วคือพอดูนิดนึงอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยลองเปิดเล่นเองดีกว่าพอเล่นเองแล้วมันคือมันอันนั้นคือมันตกใจมากๆจริงๆอ่ะแล้วคือแบบ
อืม
มันรู้สึกขนลุกจริงๆแล้วเล่นคนเดียวแล้วแบบ
ไหนนะ acting ตอนนั้นยังไง
ตอนนั้น
ทำหน้ากลัวผี
ฉันจะทำได้ไหมเนี่ยแต่ตอนนั้นแบบน่ากลัวจริง
มองหน้าอีนี่แล้วกลัว
ๆ <laughs> อกอีแป้งจะแตก
น่ากลัวมากอะดูหน้าดิ
เออ
แล้วใส่หมวกชอปเปอร์ด้วยนะคิดได้
เอ อ เดี๋ยวนี้เขาแบวนะจ๊ะ
ทำไมอีเนะ
จะบอกว่าของทุกอย่างที่พิธีกรใส่ ของนางหมด
<laughs>
เป็น
ฉันเตรียมให้ทุกอย่างนะคะ
นัก cast เกมที่แบวมากดู
นะฮะ
ดู ดูอีหมีตัวนี้
หมีใหญ่เลยเห็นหมีเลย
หมีใหญ่ไข่แดงไข่เค็มชายา
อะไรขายของทำไม
<laughs>
อะไรฉันไม่ได้ขาย
ได้ค่าโปรโมทปะ
ไม่ได้แต่
เออพูดถึงเรื่องขายของโปรโมท
อ่า
มา
มา
ได้ข่าวว่าแฟนพี่แป้งเนี่ยขายของขายอะไร
โอ้ my god ขาย
โปรโมทตรงนี้เลย
เราโปรโมทผ่านรายการนี้เลย
ขายเกี่ยมฉ่ายนะคะอยู่ที่เยาวราชนะเป็นร้านเกี่ยมฉ่ายที่อร่อยที่สุดในโลก
โอ้ในโลกด้วยย้ำย้
มากๆในโลกนี้ไม่เคยมี
ไม่น่าถามเลยว่ะ
ร้านไหนเนี่ยอร่อยขนาดนี้มาก่อนแล้วก็ยังมีแบบของเจต่างๆนะคะก็
ำอืม
มาเลือกซื้อเลือกขายกันได้เอ้ยเลือกซื้อเลือกซื้อเอ้ย เออ
เรื่อง
เฮ้ย
กินเจของกินเจอย่างเงี้ย
ใช่ประมาณ
ท่องผิด
กินเคไม่
นั้น
ตัดค่าตัว
ได้ รับมุกหน่อยกินเคไม่ได้
กินเคกินเหรอ <laughs> กินอะไรกินอะไรนะ
<laughs> เสียงนี่หายเข้าไปในลำคอเลยนะ
ต้องดูดเสียงกันนิดนึงรายการมันเป็นรายการสำหรับเยาวชนใช่ไหมคะ
ดูดเองด้วยนะไม่ได้ตัดเลยไม่ได้ผ่านกองเซ็นเซอร์เลย
ดูดเองแบบ ใช่
เออแล้วบอกชื่อแบรนด์อย่างแบรนด์
อ๋อแบรนด์อย่าไปรอชื่อแม่เขานะ
อ่าไม่ล้อไม่
ยังไม่ได้พูดเลยเอารีบ
ร้าน ไม่อย่าไปรอชื่อแม่แฟนชนะชื่อร้าน
อ่า
เจ๊แดงเกียมชายค่ะ
เจ๊แดง
มีหยุดก่อนด้วยนะเว้ยก่อนพูดโอเค
เด็กเดี๋ยวเด็กเด็กมาเม้นกันเต็มเจ๊แดงเจ๊แดงเจ๊แดงอะไรอย่างเงี้ย
เออฉันก็ไม่ค่อยเจ็บนะไม่ใช่แม่ฉัน
เดี๋ยวพี่ป๊อปตบเลยฮะ
อ่า
อ่ะ
พอใจไหมกับผลงานที่ตัวเองทำออกมาเป็นยังไงบ้างประสบความสำเร็จไปถึงไหนแล้ว
พอใจ ก็จริงๆคิดว่าแบบตอนแรกอะเราไม่คิดว่า sub ของเราจะเยอะขนาดนี้เพราะว่าเราเริ่มมาก็มี sub หลักร้อยหลักสิบหลักร้อยใช่ไหม แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ถือว่าพอใจมากเพราะว่ามันขึ้น50,000แล้ว ในระยะเวลาที่เราก็คิดว่ามัน
ไวมาก
อืม มันก็ไวสำหรับเราอะ
อืม
มากๆก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับทุกคนที่คอย Subscribe ขอบคุณ
กราบงามๆ
อ่า
สามจึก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 
สาธุ โอเคคำถามสุดท้าย
ฮะเมื่อกี้สุดท้ายแล้วนะก็ยังสุดท้ายอีกอืม
อยาก ไม่ เขาไม่สุดท้าย
โอเค
เขามีต่อเรื่อยๆนึกออกพูดเลย
โอเคคันจมูกเลยแค่ขี้มูกแล้วก็ดีดปิ๊
<laughs> เฮ้ยน่าเกลียด
แคะโจเลย
อ่ะ อยากจะฝากอะไรถึงทุกคนที่ดูเราอยู่ อยากจะบอกอะไรถึงเขา
อืม ก็รักนะเด็กโง่ <laughs> รักทุกคนค่ะ
ด่าคนดูโง่
ไม่ใช่ฉันตบแกนะเนี่ย
ปิ๊กโง่จัง
<laughs> ก็ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะแล้วก็ยังไม่ค่อย แป้งเชื่อว่าทุกคน มันก็เป็นส่วนมากที่ยังไม่รู้จัก channel ของเราแล้วก็ channel ของแป้งอะไรอย่างนี้ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบดูอะไรแบบเป็นไลฟ์สไตล์ของแป้งอย่างแป้งจะเป็นคนที่ cast เกมแล้วก็จะมี facecam ไปด้วยก็จะเห็นทุกอารมณ์เลยว่าฉันเครียดหรือไม่เครียดหรือกลัวหรือยังไงก็ถ้าใครชอบนะคะอยากมาดูก็เข้ามาดูได้ค่ะที่ Channel ZBING Z จุด
เว้นวรรค
ลืม
เอ้ย
วรรควรรคแซดจุด
วัก Z จุดนะคะ
search สบิงสบิงเจอเลย
โอเคก็ฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นะพี่
ก็ ขอบคุณคนไทยรับเชิญของเรามากๆนะฮะที่ให้มาบุกถึงบ้านนะฮะแล้วก็ให้มาขึ้นนี้นะฮะ
แล้วล้างเท้ายัง
ตัวเลอะ ยังไม่ได้ลาเลย
แกด้วยใช่ไหม
คันแน่พี่แป้งคันแน่นอน
ต้องถู
ไม่เป็นไรบ้านผมไม่เป็นไร
โอเค
ก็ต้องขอบคุณพี่แป้งสบิง สบิงแล้วกัน
<laughs> ได้
สบิงนะฮะนะครับส่วนนี้ ผม นายเคียวห่วยนะครับแล้วก็พิธีกร
ปีปี
ปี
ปีเราชื่อปี
ปี ปีเน่าเน่า
และใครครับ
อย่ามาบิ้ง
ซีบิงค่ะเอ้ยซีบิงไม่รู้อ่ะชื่อเราวันอ่านว่าอะไรวะ ซีบริง
อ่ะเอาชื่อดีๆซีบิงอ่ะ
ซีบริงนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบ
โอเค
บ๊ายบาย
าย